มึงอย่าว่าเลยจราจรนี่นะ
ครับ
ก็ไอ้เหี้ยกูเป็นผู้บัญชาการกูยังโดนไถ200เลย
ท่านจะโดนจับนะ
เป็นผู้บัญชาการอยู่แท้ๆไอ้จ่าสุพรรณเป็นคนขับเนี่ยตรงด่วนเลยดอนเมืองไปหน่อยเนี่ยเอ้ยจังไรจริงๆไอ้ตำรวจหาเนี่ย
กับผู้บัญชาการเรา200พวกกัน
ไอ้เราก็จะรีบนะมันจับยาบ้าได้เป็นล้านเม็ดอะแล้วจะไปเซฟเฮาส์ที่ตรงแยกตรงอยุธยาเนี่ยรีบตีรถไปไปเร็วหน่อยวะมันบอกว่าเร็วเกินกว่า 120นะไม่รู้มันตั้งกล้องหาอะไรไว้ตรงไหนก็ไม่รู้
ครับ ครับ ครับ
มันหาแดกกันเนี่ยไปจ้างเอาซอส
ครับ
มึงช่วยดูหน่อยว่าถ้าใครเกิน120ก็ให้เด้งเกินมา122หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ พอลง ผ่านทางด่วนแบบโอ้โหตำรวจ20กว่าคนเลย
ครับ
มาทำอะไรกันตรงนี้ แต่มันก็ขวางเลยให้จอด ไอ้สุพรรณก็ลดกระจกด้านมันไว้เราก็มัวดูโทรศัพท์ สั่งการ ไอ้สุพรรณบอกขับรถให้นายครับผมตำรวจครับจ่าสุพรรณครับเฮ้ยไอ้เหี้ยตำรวจด้วยกันเอา200เลย จังไรจริงผมได้ด่าไปที่ผู้การจราจรกลาง
ครับ
แล้วก็บอกไอ้คนที่รับผิดชอบ
แต่ว่าท่าน เปิดประตูลงไปวิ่งกันน้ำบาน
ลงไปใครไอ้เหี้ยใครเมื่อกี้นะโอ้โหแล้วมึนหัวหมดเลยแม่งใส่แมสใส่หมวกไอ้โม่งใส่เสื้อกั๊กแล้วเหมือนกันไปหมดเลยป้ายชื่อตอนหลังเลยต้องออกระเบียบว่าให้เอาป้ายชื่อไว้ข้างนอก
ด่านแตก
ครับ
ต้องเอาป้ายชื่อไว้ข้างนอกจะได้ดูป้ายชื่อมัน ไอ้พวกนี้แม่งไม่ใช่ตำรวจแล้วหาไถเขาอย่างเดียวอะ มา ตำรวจที่ดีเขาก็มีเยอะแต่ไอ้พวกนี้ ตอนหลังเนี่ย ผมเป็นกรรมการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรมนะเสนอว่าอย่าให้เงินรางวัลค่าปรับจราจรเลย
ครับ
ถ้าไม่ให้เงินรางวัลมันไถสดอย่างนี้ไง มันไถสด แก้ลำบากนะมีลูกแค่ไม่กี่คนนี่มึงยังปวดหัวเลย นะ
แต่ผมว่าถ่ายสดดีกว่าดีกว่าเงินรางวัลท่านถ่ายสดมันเดี๋ยวนี้มันมีกล้องในรถมันมีแอบถ่ายกันได้
เฮ้ยถ้าใครโดนไถนะร้องมาที่ผมเลย
เดี๋ยวนี้ ครับ
100 บาทมึงโดนไล่ออกแล้วก็ติดคุกแน่นอน